ช้าหน่อย
ไม่ต้องไปจับแล้วลูก ยืนเฉยๆเลย
ยืนเฉยๆเลย
ยืนถ่ายให้หมีถ่าย ให้กูถ่าย
ไม่ต้องแล้วครับ
ไม่เอาหรอกมันเป็นโควิดสะสมโรคลูก
แรงลง
ได้ได้ล้างมือนะจ๊ะ ได้ได้ล้างมือนะจ๊ะ
ได้ไหม
เนี่ย ชอบทำร้ายจิตใจเด็กน้อย
เด็กน้อย
ซี
จบทริปแล้ว
สนุกไหมวันนี้
ไม่เอา
วันนี้สนุกไหมครับ
วันนี้มันเที่ยวของแท้นะ
หนุก
มาทางนี้ครับ
เอาเท่านี้เหรอ
เรารัดเรารัดกันค่ะ
ใช่เหรอ
ถ้าผู้นำนำไปแล้วไง
ท่านผู้นั้นนำไปแล้วครับ
โอ้โหนี่
ใช่เหรอ
ต้นโทรโขง
ต้นจระเข้คืออะไร
ต้นลำโพง ต้นดอกลำโพง
อันเนี้ยนะ
เนี่ย ต้นดอกลำโพง
รัดแบบนี้ง่ายกว่าครับ
Silent Hill Silent Head เหรอ อะไรนะ
เนี่ย
ไซเลนเฮด
Silent Head ใช่ไหม
ต้นดอกลำโพง ไม่ร่วง มาย้อยปลูกต้นเนี้ย ต้นดอกลำโพง
หน้าแดง น้ำพุร้อน สันกำแพง
ไม่เราปลูกเราปลูกไว้หลังบ้านโซนข้างรั้ว
บ๊ายบาย
โอ้ยเดี๋ยวล้ม
บ๊ายบาย ลูกลิง บ๊ายบาย
พี่คอ
จบหนึ่งทริป
หนึ่งทริปค่ะ
เราเราทริปเชียงรายใช่ไหม
ค่ะ วันตรุษจีนค่ะ รอเชียงรายนะคะ